นึกว่าอีหยัง
ปอนคือบ่จาด
เนี่ยก็แม่
บ่บักปอนคือบ่จาด
ฮะ
บักปอนคือบ่จาด
ผู้ใด
บักปอนคือบ่จาด
เฮ้ยบักบอลนั่งอยู่นั่นพญาเองเลยเนี่ยจับไปเลยอยู่น่ะ ฮะ โอ้ยมันไม่กล้าหรอก เอามันเขาไปอยู่สิมันมามันก็โดนทุบเท่านั้นแล้ว
แม่นแม่นล่ะให้เขาเอาเงินนำกูไป
รอบนึง
โอ้ขยะผมเนาะ ไม่ เราก็ไปตัดตรงนั้นก่อน ว่าน้องมันกดพวกผม
ยัง
ว่าบ้านข้าพเจ้า ไง บอกว่าซอยบ้าน
เอามือเอาไปจักบาทดู
คนเดียว
เออ
คนที่ทำเดียว
สองถ้วยนี่ของเฮาว่าสิกินกัน
เขาเจ้าเขาเที่ยงกันเนี่ย เอาเนี่ยเว้น
ไปลูก
ได้ก็ปวดนี่วนกันอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเครื่องกินมันก็ มาใหม่พวกหน้าบ้านเลย เราเดียว
เอาตัวกูหิวแล้วนะกู
วาย มันก็กินเขาได้มื้อนี่
นั่น
มันมากินเองอยู่กินกันช่วยเดี๋ยวมาเฮ็ดช่วยมันโอ้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดมันแล้ว ครับกินเหลือครับจุก ทำไมไม่กวด
ปวดทำไม ทำหน้าที่ให้แล้วแบ่งหน้าที่กันไปดิ แบ่งหน้าที่กันไง ถ้าผมเอาไปเคาะ ผมก็ปักโดนนี่แหละล่ะ ผมเรียกไปเคาะกับผม เอ๊ะเขาว่าไปกันร่วง
เออ
นั่นผมได้เข่ามา สองคน บอก หลานชายอันนี้บอกมาซอยนี่ มีเดียวไปเดินไปนี่บอกว่า วันนี้มันจะป้าด ข้าพวกเจ้านี่เป็นที่ยังมัน
มือ
ของบ่บอกกัน
เลยบอกนี่ ยังไม่ค่อยมีบอกเขา โอ้ย กินเขาหลับ น้ำใจมีจังหน่อยนะ มันก็เที่ยวเขาเที่ยวออกมา
ผู้ใด
อุ่นไปอยู่ทั้งเขากับเมียน
เออ
ว่าแต่คนย่างสาบกินข้าวนี่บ่เอิ้นจักคำ คนบ่นี่ คือบอกกัดกีฬาบ่ได้ ก้มกินมุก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  มันเลยน้องกินเฮาบ่กิน
ผู้ใด
โอ้ย โต
โอ้ย
ลูกนี่แถว
มาสิเอิ้นคน
โอ้ เรายังมีแหละ แทนที่ไปล้างน้ำไปช่วยกัน จอดรออยู่ บอกก็ทีละกินไม่ยังเกิดนิด อันนี้กินของนี่เล็กน้อยมื้อนี้ไม่ได้อยู่
เอาของนั้นมันไม่
เอ๊ะ
ขอเสียรถมันบอก
ครับ
ครับ สิมาขอ
ว่าไงเขาเก็บเป็นเจ้าของ พวกกันเยี่ยม เยี่ยม
โอ้ย มันบ่กล้าเลย มันอยากเก็บตัว เป็นมาบอล มันอยากเก็บตัว มันมา คนเมาตีเสีย
เป็นหมู่บ้านจมกันอยู่ล่างตลาดไม่เห็น สองเปลี่ยนแล้ว จะหอดเขาไอ้
ยังกูไม่กินของ
โอ้ย กูดีซะเหลือเกิน ตาย ตายจมหมดแล้ว ผู้เดียวกูตายเกินจะด้วยเอา
ทางลำมา
บ้านมันเลี้ยงผู้เดียว ดูเราเห็นแล้วจม เอา เราอยู่อยู่หยัง ผู้ใดเฮ็ดบัญชีเงินเดือนเจ้าได้ เขาเป็นหัวหน้าเลี้ยง เป็นหัวหน้าเลี้ยง
นี่ยังอันกูว่าแล้วเนาะ ถ้าเขา
เพราะเรามีอำนาจที่เขาเนาะ เรียนหรอก แค่ไม่ตอบ
เอาอันไม่ได้นะ มาแล้วเพื่อนบอกว่า รถผมแกก็ถึงมันนักน้อยหยอด
เราเห็นมันเป็นพวกนั้นพวกเอา
พวกนี้หน่อยยกให้ยังอยู่เนาะ มันบ่สบายเลย แต่ว่าเลื่อยมันบ่ค่อยเข้าซื่อ
ถอย ถอย
ปวดแขนอยู่แล้ว
เฮ้ย ครับ โอ้ ลูกพี่ ลูกพี่ครับ นี่ ลูกพี่ถือมีด
ฟันคอเลยนะครับนั่นน่ะ
ไปกับบุญเลือดอีกแล้ว ไปกับบุญเลือด ไปกับบุญเลือดอีกแล้ว
ลูกพี่ยังไม่พ่อลูกพี่เอาดีเลย